หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ใส่นอสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจพี่น้องมื้อนี้วันจันทร์พี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า โอเคพี่น้องมาสั่นมื้อนี้ มักหยังก็เฮ็ดได้พี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องคันอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจโอเคพี่น้องมื้อนี้มีมีผัดอ่าผัดหน่อไม้ ผัดพริกแกงพี่น้องผัดพริกแกงเป็นคนไทยนะพี่น้องกับอีสานหน่อยนึงอันนี้เนื้อเนื้อแห้งเด้อพี่น้องบ่แม่นเนื้อแดดเดียว แห้งบักเป๊กเลย <laughs> กินข้าวเจ้านะคะวันนี้กินข้าวเจ้ามีน้ำพริกนิดนึงนะคะ โอเคพี่น้องมาสันบัดนี้ สันพี่น้องสันฝ้าวคือเก่าเฮ็ดงาน ฝ้าวพี่น้องกินใส่ถ้วยได้อพี่น้อง ถามว่าเป็นหยังคือกินใส่ถ้วย บ่อยากกินซออันซ่อมพี่น้อง คือ อันเดียว อันบ่วงอันเดียวพอจบ <laughs> คนมักยากพี่น้องคนมักยาก อืม ใครอยู่ดิ สำหรับคนอีสานกับเฮ็ดกับข้าวไทยก็แซ่บดิพี่น้องแซ่บเจ้าของพี่น้องผู้อื่นจังสิซ้ำได้ อืม เนื้อแห้งว่า <coughs> เนื้อแห้งบ้านเฮา โบราณ สมัยตะกี้แม่ยายเฒ่าเรากัน ยายเนาะยาย ยายเฒ่า เราตากนี่สิตากแดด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 เนี่ย แดนแดดแดนแดดหมายถึง ตากแล้วตากอีกนะคะแดนแดแดนแด แล่น <laughs> บอก แล่นแล่นแดแล่นแด <laughs> แปลว่า ตากแล้วตากอีก แห้งแล้วแห้งอีกมา คำบางคำนะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่ในอั่น <coughs> ภาษาอีสานบ่ ที่ว่าอันที่เว้ามานี่ บางครั้งแม่ก็เป็นคนที่ ที่เว้าขึ้นมาเองนะ แม่ข่อยเลาสิเป็นคนเว้าเว้าคำศัพท์ขึ้นมาเองเลยนะ ก็สิคือแม่แน่ยังไง <laughs> แซ่บตัวละพี่น้อง ผัดหน่อไม้ เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง มื้อนี้ลบสิบกว่าพุ่น หนาว อุ้ย บ่ทันได้สตาร์ทรถไว้หั่น แล่นกินคือเก่าดอกมันนะที่ว่าบ่ทันได้เอได้มันไม่น่ากาบ่ เก้าโมงแม่ เก้าโมงเช้า จากแก้วใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ เนื้อแห้ง ไม่ใช่เนื้อแดดเดียว สีเข้มๆจังเลย ตอนหนึ่งกินของหมดเป็นปั่น เฮ็ดงานก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตาเมืองไทยหรอกที่ทำไปก็เป็นมันจังไงบ่ บ่ได้ค่าเช่า ย่านได้ไปเฮ็ดเล็บอยู่ ย่านได้ไปเรียนเฮ็ดเล็บอยู่พี่น้อง <laughs> อืม อืมบ่มีผักว่ะ กินข้าวไม่มีผักมันเป็นไงไม่รู้ <coughs> ลืมผัก ลืมเอาแตง อืม ข้าวเหนียว แพ้ ผัดหน่อไม้ดอง ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ แซ่บแซ่บ รสจี๊ดจ๊าดรสเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง อู้ กินอัน กินข้าวกินข้าวเจ้าเนาะ เวลาไปเบิ่งวิดีโอพี่น้องมันเสียงอันซ้อนเคาะตัวป้องแรงป้องแรงก็สร้างสร้าง <laughs> แซ่บ แดดแอมแซ่บนี่มั้ย อากาศเย็นเชียบเลยจังไหนบุ แล่นกินพี่น้องมาได้ก็ได้ ตื่นยามมื้อเช้ามาธุระเฮ็ดหยังพี่น้อง ตื่นมาตอนดึกอยู่ดิหกโมง ก็มานั่งกดไลค์ มานั่งกดไลค์เพื่อนๆทาง Facebook พี่น้อง เป็นเพื่อนกันก็ต้องกดไลค์กันพี่น้อง โอเคพี่น้องเด้อ กดไลค์กันแน่ตัว แล้วท่านจะเป็นเพื่อนกันอย่างเนาะ กินข้าวคาบละถ้วย น้ำแรกมากิน ด้วยนี่น้ำหนักแสดงถือว่าโอเค ในเกณฑ์ดี บ่ขึ้นบ่ลง <laughs> ดีแม่นอะไรว่าบ่ขึ้นบ่ลง เป็นบ้าหาร้องเพลงพี่น้อง <laughs> หมูเอาใส่ซื่อๆได้บ่กิน มักกินหน่อไม้ ผัดเผ็ดหมูป่าเนาะ ใส่กระจายหน่อยหนึ่ง ใส่เม็ดพริกไทยอ่อน กินหน่อยๆสายพันธุ์กันย่าเด้อพี่น้อง สิบนาทีพอดี ปิดท้ายด้วยเพลง เพลงใหม่แต่งเองนะพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่เนาะ ทั้งกินทั้งร้องเนาะ เปิดก็ร้องปิดก็ร้อง คนมักม่วนไปนาง เอาว่ากัน มาพี่น้องมาฟังเพลงเอ่อเพลงหยังนะ <laughs> ลืมข้าวพี่น้อง ลืมข้าวเพลง มาฟังเพลงอ่าอ่า ยูทูบเบอร์น้องใหม่เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง พุ่นนะ คันบ่บายบ่ได้พี่น้อง <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี นี่เป็นเพลงอ่าของอ่ายูทูบเบอร์น้องใหม่วันนี้เพลงอันนึงสิร้องว่า ฝากเสียงแทนใจ จากสาวเมืองร้อยเกิน คนพอกระเทินหรือสิเอินคนบ่เต็มบาทประมาณนั้น <laughs> โอเคพี่น้องฟ้าวพี่น้องฟ้าวเพจงาน พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเขาทาง YouTube ได้พี่น้องเด้อ ทาง YouTube นะคะ จะมีวิดีโอให้ดูทุกวันนะคะ บางครั้งจะไม่ได้โพสต์ไปทาง Facebook นะคะ โอเคพี่น้องบ๊ายบายปุ้นปุ้น